Realme Race ว่าที่เรือธงชิป Snapdragon แปดแปดแปด เผยภาพใหม่ดีไซน์แบบหนัง HUAWEI Film Awards สองพันยี่สิบ ประกาศภาพยนตร์สั้นที่ถ่ายทำด้วยมือถือ Huawei ชิงเงินรางวัลกว่า สามแสน บาท สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันอีกครั้งนะครับ realme Race ว่าที่เรือธงชิป Snapdragon แปดแปดแปด เผยภาพใหม่ดีไซน์แบบหนัง คาดเปิดตัวมกราคมปีหน้า หลังจากที่มีการประกาศยืนยันว่า realme Race จะเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นแรกๆที่ได้ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด รุ่นใหม่ไปเมื่อไม่นานมานี้ ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพดีไซน์ตัวเครื่องออกมาให้ชมกันเพิ่มเติมแล้วนะครับ ภาพครั้งล่าสุดนี้เผยให้เห็น realme Race เฉพาะที่ด้านหลังที่ผลิตจากวัสดุประเภทหนังสังเคราะห์พร้อมลวดลายแบบสปอร์ต โดยมีการติดตั้งกล้องหลัง สาม ตัว Triple Camera ไว้ที่ด้านบนซ้ายในกรอบสี่เหลี่ยมที่มีการระบุความคมชัดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรวมโลโก้ในระดับเดียวกัน
เรียลมีที่อยู่ด้านขวา
สำหรับ realme Race คาดว่าจะมาพร้อมกับแรมขนาด สิบสอง จิก พร้อมรอมขนาด สองร้อยห้าสิบหก จิก และรันบนระบบ Android สิบเอ็ด แบบแกะกล่อง ซึ่งครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ ศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด หากยังจำกันได้ข่าวในครั้งก่อนที่มีการปล่อยภาพแรก realme Race ออกมาให้ได้ชมกัน จะเป็นอีกดีไซน์ โดยมีกล้องหลัง สี่ ตัว Quad Camera อยู่ตรงกลางในแถบวงกลม พร้อมฝาหลังแบบกระจกเงาที่มีความเงางาม ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีการระบุว่า realme Race จะมีดีไซน์ใดกันแน่ ทั้งนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับ ในเบื้องต้นคาดว่า realme Race น่าจะเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบกลับมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง นะครับ HUAWEI Film Awards สองพันยี่สิบ ประกาศภาพยนตร์สั้นที่ถ่ายทำด้วยมือถือ Huawei ชิงเงินรางวัลกว่า สามแสน บาท ใครที่มีฝีมือในด้านการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นเตรียมตัวโชว์ของกันได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ Huawei ประกาศเปิดตัว HUAWEI Film Awards สองพันยี่สิบ โครงการประกวดหนังสั้นระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งคราวนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้ว โดยการประกวดดังกล่าวจะให้ใช้มือถือหรืออุปกรณ์จาก Huawei ในการถ่ายทำและตัดต่อชิงเงินรางวัลถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือกว่า สามแสน บาทนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการประกวดหนังสั้น HUAWEI Film Awards สองพันยี่สิบ จะต้องส่งผลงานภาพยนตร์ความยาวไม่เกิน สิบ นาที ด้วยการอัปโหลดใน YouTube และตั้งค่าให้เป็นสาธารณะหรือ Public จากนั้นส่งลิงก์ผลงานของตัวเองมาพร้อมกับแบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ HUAWEI Film Award สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้สมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ของ Huawei ในการถ่ายทำและตัดต่อภาพยนตร์ อัปโหลดผลงานใน YouTube ตั้งค่าให้เป็นสาธารณะนะครับ ล็อกอินเข้า Huawei Community Portal กรอกแบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการพร้อมแปะลิงก์ผลงานของตัวเองนะครับ กำหนดการ HUAWEI Film Award สองพันยี่สิบ เริ่มส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมดเขตรับผลงานวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการเริ่มพิจารณาผลงานวันที่ สิบเก้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ประกาศผลวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลมือถือ Huawei Mate สี่สิบ Pro ห้าจี พร้อมรางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามแสนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท ใครที่รู้ตัวว่ามีฝีมือก็อย่ารอช้า รีบสร้างสรรค์ผลงานด้วยอุปกรณ์จากหัวเว่ยแล้วส่งไปประกวดให้โลกรู้กันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
เออ ก็ได้วะ
ครับ
<laughs> เออมีหนังสือเรื่องข้ามข้ามเวลามาบอกรักไหมคะ
เอ่อ
มันเป็นการ์ตูนนะคะ
เอ่อ เอ่อไม่เคยได้ยินชื่อเรื่องนี้เลยนะครับ
<laughs> อ๋อ เอาเล่มเนี้ยค่ะ
อ๋อได้ครับ
ยาย เอาจริงๆนะ กระจอกอะ
เฮ้ย นี่ยายมึงนะเว้ย ก็มันทำตัวไม่ถูกอ่ะ
แค่ชวนคุยเองจะไม่ยากอะไร
เด็กอนาคตทำไมมันลุกเก่งงี้วะ
ผู้หญิงเยอะจะล้นโลกอยู่เรา ถ้าไม่รู้ก็อดของดีหมดอะ
เฮ้ย นี่ฉันจะกลายเป็นยายแก่เพ้อเพ้อช้ำรักแบบนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย
ถ้าไม่เปลี่ยนอนาคตตัวเองตอนนี้ก็คงจะเป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ของน้องทำตกไว้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ขอบขอบคุณค่ะ
ยายไปเลยนี่
ไปไหน
ไปสิเร็วกาหน้าไปเลย
ไปไหน ตอนตอนนี้นะ
เร็วยายนี่ทำไมไปเลยเร็วเร็ว
เอาเลยนะ
ไปสิยายเร็ว ทำไมปล่อยไปอีกอ่ะโอกาสสุดท้ายแล้วนะ
จู่ๆเราก็คิดได้ว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เราทำสำเร็จอะ แกก็จะไม่ได้เกิดมาไง
ก็ใช่ไง เบลจะได้เกิดไปเป็นอย่างอื่นไง
ฮะ นี่แกหนีปัญหาอะไรมาปะเนี่ย
ชะตากรรมผู้หญิงอ่ะอีกกี่ปีก็ไม่ดีขึ้นหรอก อนาคตผู้ชายมันก็น้อยลงอ่ะไม่พอต่อการพัฒนาประเทศ รัฐบาลก็เลย ออกกฎบังคับมีลูกอ่ะ
กฎหมายบังคับมีลูก
ก็ จะให้ผู้หญิงที่ถึงเกณฑ์แล้วแต่ไม่มีแฟนไปจับฉีดสเปิร์มอ่ะ
เชี่ย
ก็เลยหนีมานี่ไง น่ากลัวไหมล่ะอนาคตอ่ะ
แต่ยังไงพอครบสามสิบชั่วโมงแล้วอะ แกก็ต้องไปจริงๆใช่ปะ
อืม
มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เออดิ ทำไมวะยาย
ทำไมอะไรอ่ะ
ก็ รู้แล้วว่าอนาคตตัวเองจะห่วย มีโอกาสกลับไปแก้ ทำไมไม่ทำอ่ะ
เราว่ามันก็ไม่ได้ห่วยขนาดนั้นหรอก
ที่เราไปนี่ยังไม่ห่วยอีกเหรอ งั้นก็จะกลับไปบอกยายให้ว่า ชีวิตตอนวัยรุ่นก็ไม่ได้ suffer อย่างที่คิด ก็มีความสุขดี แล้วก็เข้มแข็งมากด้วย
แกก็ดูเข้มแข็งดีออก
โหเบลปอจะตาย แม่ก็ทำงานทั้งวันทั้งคืน ก็มีแต่เราสองคนเนี่ยแหละ เวลาเบลเจออะไรเซ็งๆอะนะ เบลก็แค่อยากกลับมานอนกอดยายอะ เขี่ยท้องแขนเหี่ยวๆของยายอย่างเงี้ย <laughs> ดูดิ แต่วันที่เบลหนีมานี้ คือวันที่ยายกำลังจะตายนะ ก็ไม่รู้ว่า ต่อไปชีวิตเบลจะเป็นไงบ้างอะ อนาคตก็น่ากลัวอย่างเงี้ยแหละเนาะ
แกไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรจริงเหรอ
เอ่อ ขอโทษนะครับผมมาผิดห้องนะครับ
สรุปภารกิจก็ไม่สำเร็จ แต่หวังว่ายายจะมีชีวิตที่มีความสุขนะ นอกจากนี้เบลยัง list สิ่งที่ยายจะเสียใจในอนาคต เท่าที่เบลจะนึกออกได้ ยายจะได้ระวังตัวไว้นะ อีกสองอาทิตย์ยายจะจักรยานล้ม และมีแผลเป็นที่แขนขวายาวเลย แล้ววันถัดมายายจะโดนหมากัด ก็ยายลืมรูดซิป
มันไม่ห่วยเพราะมีแกไง
อนาคตน่ากลัวเสมอแหละ แต่เราจะโกงไม่ได้
ผิดห้องอีกแล้วปะคะ
เมื่อกี้ผิดครับ แต่ว่าครั้งนี้ตั้งใจครับ
วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่เจอกับคุณตา เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ยายทรมานไปทั้งชีวิต
อีกสามสิบปีเจอกัน